สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคน ค่ะวันนี้นะคะก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีรถเข้ามาใหม่นะคะ นี่เลยค่ะรถเก๋งอัลติสสีดำนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ มองหารถเก๋งขับนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สีดำนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพตัวรถสวยเดิมโรงงาน สวยเดิมป้ายแดงนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ใครที่หาอยู่นะคะ รถเก๋งเอาไปใช้งานสักคันนะคะ วันนี้เข้ามาจัดเลยนะคะพี่ๆ รับประกันนะคะ รถของเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มีบริษัทนอกที่เข้ามาตรวจเช็คให้ว่ารถของเราชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหม น้ำท่วมมาไหม กอไม้มาไหม ตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะ พี่ๆคะ ใครที่สนใจหรือใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สามารถโทรเบอร์นี้ แอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลยนะคะ รถ สภาพสวยเกรด เอ อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสภาพตัวรถคันนี้กันดีกว่านะคะ พี่ๆคะ ด้านหน้านะคะ เป็นสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นนี่เลยโครเมียมนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ให้เห็นกันแบบชัดๆเนาะ นี่ค่ะ ตัวรถสีดำนะคะ อาจจะมีรอยเลอะบ้างนะคะ เป็นคราบเช็ดออกเนาะ ทำความสะอาดได้นะคะ พี่ๆคะ ดวงไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลย ใส่กิ้งใสสะอาดนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ยางนะคะ เป็นปีใหม่นะคะ ยาง เดี๋ยวน้องฝนดูให้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆคะ นี่ค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ อ่า รถเดิมนะคะ ไม่มีชนแน่นอนนะคะ รถสภาพสวยอย่างแน่นอนนะจ๊ะ อ่า นี่เลย เห็นไหมเอ่ย นี่ ไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เปิดปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ ก็จะได้ในส่วนของสีดำนะคะ นี่ค่ะ อ่า เบาะหนังนะจ๊ะ เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น เบาะเดิมโรงงาน เบาะเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราดู นี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ นี่เลย อ่า สภาพสวยเดิมโรงงานแท้ค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ น็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมป้ายแดงนะจ๊ะ สภาพคงสวยงามนะจ๊ะ นี่ อ่ะ เรามาดูภายใน นี่ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายนะคะ ควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่เลย อ่ หน้าจอสัมผัสนะคะ นี่แล้วก็มีมีปุ่มพุชสตาร์ทด้วยนะคะ แอร์อะไรก็เปิดใช้งานได้ปกตินะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เกียร์ออโต้นะคะพี่ๆสภาพสวยมากๆนะจ๊ะนี่ค่ะ control ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสวยงามได้อย่างลงตัวนะคะพี่ๆขาค่ะใครที่สนใจอยู่นะคะ อยากได้รถเก๋ง Toyota Corolla Altis สักคันนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ วันนี้นะคะรีบมาจัดกับน้องฝนได้เลยนะคะ น้องฝนรับประกันนะคะ รถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะพี่ๆขานี่สภาพสวยมากๆ เบรกมือ มีที่วางแก้วน้ำสองช่อง อ่า ตรงนี้ก็ที่ใส่ของที่ใส่อุปกรณ์นะคะ นี่ มีที่ชาร์จแบตนะคะ สิบสอง วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ้ย สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ไหม อ่า <laughs> พูดสลับกันแล้วนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของตั้งของได้เยอะเลยนะคะ อ่ะ สวยงามนะจ๊ะคันนี้เนาะ รถเก๋งสภาพสวยๆนะคะ ต้องมาจัดที่เสรีไทยนะคะ พี่จะได้รถสวยเอาไปใช้งาน จะได้รถสวยเอาไปขับนะคะ พี่ๆคะ อ่า ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ อ่า ด้านหลังก็เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะ สภาพเบาะยังสวยงามนะคะ มีช่องแอร์ให้สองช่องนะจ๊ะ อ่า ด้านหลังก็ไม่ได้แคบนะคะ กว้างอยู่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวน้องฝนให้ดูเม็ดอาร์ต อ่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ อ่า สภาพคงสวยงามเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ น็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมป้ายแดงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่เลย อ่า ใครที่สนใจอยู่ ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ รีบมาจับมาจองกับน้องฝนได้เลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะด้านหลัง Toyota Corolla Altis นะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูนิดนึง เปิด เปิด เดี๋ยวนะคะ อ่ะ กดเปิดได้เลยนะจ๊ะ นี่ ด้านหลัง นี่ค่ะ อ่า กว้างขวางมากนะคะ พี่ๆขา กว้างกว้าง อ่ะ นี่ค่ะ ล้อสแปร์นะคะ ยางอะไรก็มีมาให้ครบนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไม่มีขาดอะไรเลยนะจ๊ะ สภาพยังคงสวยงามนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า นี่ค่ะ อ่า กว้างขวางมากค่ะแม่ นี่เลย แผ่นกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะจ๊ะ ไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพยังคงสวยงามนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า นี่ค่ะ ซิลิโคนก็ยังเห็นรอยเล็บอยู่นะ อ่า เม็ดอาร์ตอะไรก็ยังคงสภาพสวยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ อ่า คงสวยงามนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่า นี่ค่ะ อ่ะ จะให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะพี่ๆรถคันไหนไม่สวยเราไม่เอามาขายเราขายแต่รถสวยเกรด เอ เท่านั้นนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดอาได้ดู โอ้ย แข็งมาก โอ้ยมันแข็งมากพี่ๆตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงจ้ะ นี่ค่ะภายใน ก็สะอาดสะอ้านนะคะ เบาะหนังด้วยนะคะดูแลรักษาทำความสะอาดดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะพี่ๆค่ะ อืม ให้ดูฝั่งคนขับ นี่ค่ะพี่ๆนี่เลยอ่า อ่ะมีอ่ามี book service มาให้ครบนะคะนี่ค่ะ อ่ะมีมาให้ครบนะจ๊ะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยค่ะพี่ๆ อ่ะ ได้รถสวยๆไปเอาไปใช้งานสักคันนะคะวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะของน้องฝนรถสภาพสวยเกรด เอ นะคะรถเก๋ง โตโยต้า โคโรล่า อัลติสนะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะสวยๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะเพดานนะคะไม่มีรอยยันรอยเจิมเนาะเพดานเดิมทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่า สวยๆ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถ เดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้นะคะอย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมรถสกปรกแบบนี้เอามาขายได้ไงนะคะไม่ใช่นะคะเดี๋ยวฝนเอาทำความสะอาดให้นะคะพี่ๆคะมั่นใจได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนพี่ได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนนะคะใครที่สนใจนะคะเดือนนี้นะคะมีโปรโมชั่นเด็ดนะคะจองเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะขับฟรีเก้าสิบวันนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะออกรถออกได้ทุกอาชีพค่ะพี่ๆคะให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะอยากออกรถรุ่นไหนนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆคะ ฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรหาน้องฝนเบอร์นี้แอดบ้านเขียวน้องฝนได้เลยนะคะรับประกันรถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันหากพี่ๆคนไหนที่มั่นใจอยากได้ผลตรวจของเรามีผลตรวจมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดที่บริษัทเสรีไทยจ้างบริษัทนอกให้เข้ามาตรวจรถคันนี้ว่าชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหมตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่หาอยู่หรือใครที่สนใจอยู่ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่สี่ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้ ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน เรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า เท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ มีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ใครที่สนใจอยู่นะคะ ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ฟรีขัดเคลือบสีให้ใหม่ทั้งคันค่ะพี่ๆค่ะ ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถนะคะ ดูแลหลังการขาย ใครสนใจติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้ ใครสนใจรีบติดต่อได้เลย ผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์กันไปเลย ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามา สำหรับวันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ